สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า November นะคะ วันนี้วันลอยกระทงนะคะ Happy ลอยกระทง Day โอเค มาดูราคาทอง กรอบที่ Daily เซ็ตตัวเรียบร้อย ด้านบนสุด หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดจุดหนึ่งสอง นะคะ ด้านล่างเซ็ตตรงนี้ หนึ่งแปดสี่เก้าจุดสี่สอง แล้วก็ใกล้จะแตะแล้วนะคะ ก็เชียร์อยู่ว่ามาเถอะนะคะ ใครที่รออยู่ก็ใจเย็นๆนะ พี่ว่ามานะ อะไรอย่างเงี้ย แต่มาแล้วไปต่อหรือเปล่า เดี๋ยววิเคราะห์อย่างอื่นด้วยนะคะ เทรนนะคะ เป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นกรอบนี้ก็มีโอกาส test แต่จะไปไกลได้ถึงไหนเดี๋ยวดูสัญญาณตัวอื่นด้วยนะคะ ตอนนี้ที่ Daily เองนะคะ ตัวของเอ่อแรงขายนะคะ Direction มาแล้วนะคะ แต่ว่าแรงมันยังไม่ได้เต็มที่นะจ๊ะทุกคน เพราะมันยังไม่ได้ตัดเลเวลร้อยลงมานะคะ แรงซื้อนั้นไม่มีนะคะ ก็เปรียบเทียบกันแล้วก็ดูมีความหวังของทางฝั่งแรงขายนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใน time frame ย่อยเนี่ยมันจะมีการสร้าง balance ฝั่งขาลงนั่นเองนะคะ อ่ามาดูที่ สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงกรอบราคาของมันเป็นที่เดิมเมื่อวานที่ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์จุดแปดห้า เอ้ย ที่เดิมไหม ไม่เดิมนะ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์จุดแปดห้า ด้านบน ด้านล่างเป็นที่ หนึ่งแปดห้าสี่จุดเก้าสี่ นะคะ เมื่อวานอยู่ที่ หนึ่งแปดสี่เก้า นะ วันนี้ หนึ่งแปดสี่เก้า ปรับใหม่เป็นกรอบของ Daily นั่นเองนะคะ ก็เพิ่งจะ test หนึ่งแปดห้าสี่ อีกรอบนึง เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยลงมาติดตรงนี้แล้ว เอ่อ แล้วยังไม่ผ่านนะคะ ก็เลยเซตเป็นกรอบ สี่ ชั่วโมง ตอนนี้ test อีกรอบนึงก็ยังมีความหวังว่าจะผ่านไหมนะคะ ก็มาเช็คที่แรงขายตอนนี้นะคะ แท่ง สี่ ชั่วโมงปัจจุบันน่ะยังเต็มที่อยู่นะสำหรับแรงขายนะคะ แล้วก็แรงซื้อก็ไม่มีสัญญาณ Blue Dot มาแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าแรงขายไม่ตกก็มีโอกาสที่จะ test ตรงนี้อยู่อึดใจเดียวนะครับ ก็จะถึงประมาณนี้นะคะ ใครที่ตามซิกเราเมื่อวานนะคะ ถ้าพอใจที่ ที พี หนึ่ง ก็เก็บแค่นั้นแหละ หรือว่าใครจะลุ้นถึง ที พี สอง นะคะ ที่บอกไปที่ หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะ ก็ลองลุ้นดูนะครับ โอเค หรือว่าจะไปเก็บกำไรตอนนี้ก็ได้นะคะ บางคนก็กลัวอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคเนาะ ก็เขาดาวอีกชั่วโมงกว่าก็มีโอกาสที่จะเอ่อ test อยู่นะคะ ที่ หนึ่งแปดสี่เก้าจุดสี่สอง นะ แต่ก็ลีลานิดนึงนะคะ บางคนก็อาจจะแบบใจจะขาดแล้วอะไรทำนองนี้นะคะ ในกรณีที่ราคาหลุดจาก หนึ่งแปดสี่เก้า แล้วไปไหนต่อได้มาเช็คเลเวลของ support กันนะคะ เพราะว่าวันนี้ราคาพยายามที่จะปีนลงใต้รั้วนะคะ แต่ระยะ support สำคัญของเขาคือตรงนี้นะ หนึ่งแปดสี่เก้า นะ ถ้าหลุด หนึ่งแปดสี่เก้า เลเวลถัดมาของ support คือบริเวณนี้นะคะ หนึ่งแปดสี่สอง นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงที่ หนึ่งแปดสามเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะคะ ก็ส่วนใหญ่รายวันก็มองแค่สุดระยะสวิงนะคะ แต่ว่ามีเลเวลถัดมาของ support อีกอยู่ตรงนี้นะคะ resistance นี้ turn เป็น support แล้ว หนึ่งแปดสามสามจุดแปดสาม โอเค มาดู เอช หนึ่ง หน่อย เอช หนึ่ง ก็ตอนนี้แรงขายยังเต็มที่อยู่นะคะ trend turn เป็นขาลงนะคะ แต่ว่ามันกำลังค่อยๆ ค่อยๆ <laughs> ก็ใครไม่ไหวก็เก็บไงนะครับ แล้ววันศุกร์แล้วนะครับ ไม่อยากเทรดต่อก็ พอใจกำไรแค่นี้ก็เก็บเงินเข้ากระเป๋าไป แต่ถ้าใครจะลุ้นต่อก็ให้ดูตามที่เราบอกไปเมื่อกี้เนาะว่าถ้า test หนึ่งแปดสี่เก้าแล้วผ่านหรือเปล่า ผ่านแล้วเลเวลถัดไปของ support คือบริเวณไหน แล้วก็ แท่งสี่ชั่วโมงถัดไปแรงขายควรจะมาต่อด้วยนะ ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่ามันมาแรงตั้งแต่ช่วงเมื่อบ่ายแล้วก็ให้ระวังอยู่ว่ามัน test แล้วมันจะเด้งกลับแรงอะไรทำนองนี้นะคะ โอเค มาดู resistance สำคัญกัน เพราะว่าตอนนี้เราก็เห็นแล้วแหละว่าแรงขายมันเยอะ แล้วก็ฝั่งขาลงก็ดูได้เปรียบเหมือนเขาสร้าง balance ฝั่งขาลงอยู่ แต่ว่า balance ของเขาจบหรือยังนั้น ถ้าดูที่ เอช หนึ่ง อ่ะ เหมือนยังไม่จบนะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเป็นแค่ระดับ baby นะคะ หมายความว่าถ้ามันจะสร้าง balance มากกว่าระดับ baby นะครับ มันต้องลงต่ำกว่า หนึ่งแปดสี่เก้า นั่นเองนะคะ โอเค ในกรณีที่ test บริเวณนี้ หนึ่งแปดสี่เก้า แล้วไม่ผ่านนะคะ resistance ที่มันเคยผ่านมามันจะ turn มาเป็น ไม่ใช่ support ที่มันเคยผ่านมามันจะ turn เป็น resistance เนาะ โอเค เพราะฉะนั้น resistance ใกล้ๆ อันแรกคืออันนี้แหละนะคะ หนึ่งแปดห้าสี่ กับ หนึ่งแปดห้าหก นะคะ แล้วก็ถัดมาที่ หนึ่งแปดหกสาม และด้านบนของ สี่ ชั่วโมงที่ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด ที่เป็นกรอบของ Daily นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้พาไปดูระยะสวิงด้านบนนิดนึง ถึงแม้ว่าจะ ดูแรงซื้อไม่ค่อยมี แต่ก็บอกไว้ก่อน อะไรก็เกิดขึ้นได้กับทองคำ โอเค ถัดจาก หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด นะคะ ไปที่สุดระยะสวิงด้านบนที่ หนึ่งแปดแปดเจ็ดจุดสองเก้า นะคะ โอเคเนาะ วันนี้ก็เหมือนที่บอกเมื่อวานว่าถ้ามันหลุด หนึ่งแปดหกสอง นะครับ แนวสำคัญเมื่อวานก็ให้ เล่นฝั่งขาลงเนาะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะสร้าง balance ฝั่งขาลง แล้วก็ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ ถามว่ามันสร้างจบหรือยัง จริงๆก็ดูยังไม่จบนะ แต่ราคาก็มีแบบยืดขึ้นยืดลงเนี่ยให้เราใจหายเล่นอยู่ ใครพอใจกำไรแล้วก็ปิดก็ได้นะคะ จริงๆก็ได้เยอะแล้วล่ะนะ โอเค อย่าลืมเช็คข่าวสารประกอบการเทรดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย